สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ปกครองและ
และเด็กๆที่น่ารัก
ทุกคนค่ะ
ทุกคนนะคะ
ค่ะ คุณครูนะคะ ชื่อว่าคุณครูวราพรแคนคำค่ะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าคุณครูเอมค่ะ
คุณครูค่ะ คุณครูชื่อคุณครูอัชราอินทรกิจนะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าคุณครูปัดนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะทำให้เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนเลย เด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะเหงาหรือเปล่า คิดถึงกันไหม
คิดถึงกันไหมเอ่ย
คุณครูคิดถึงเด็กๆไหมคะ
คิดถึงมากเลยค่ะ
คิดถึงมากเลยและคุณครูก็มี เรื่องราวดีๆ สาระดีๆ มาฝากเด็กๆนะคะ ช่วงที่เด็กๆพักอยู่กับบ้านนะคะ เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ วันนี้คุณครูก็ มีเรื่องราวของ การแยกประเภทของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม มาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆต้อง มาโรงเรียนเมื่อสถานการณ์โควิดปกติใช่ไหมคะเด็กๆต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เด็กๆจะต้องแยกให้ออกว่าสิ่งของไหนเป็นของใช้ส่วนตัวและสิ่งของไหนเป็นของใช้ส่วนรวม
ค่ะ
แต่ก่อนที่เด็กจะไปเรียนรู้ว่าสิ่งของสิ่งไหนนั้นเป็นของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนรวม เด็กๆจะต้องมารู้จักความหมายก่อนว่าของใช้ส่วนตัวคืออะไร ของใช้ส่วนรวมคืออะไร วันนี้นะคะคุณครูก็มากับคุณครูเอม เพราะฉะนั้นคนที่จะให้ความรู้กับนักเรียนให้ความหมาย ของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนรวมกับนักเรียนก็จะเป็นหน้าที่ของคุณครูเอมค่ะเด็กๆฟังคุณครูเอมนะคะ
เอม ค่ะ
ว่าคุณครูเอมจะบอกเล่าอะไรให้เราฟังนะคะ เกี่ยวกับของใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็จะหมายถึงของนะคะที่มีลักษณะชัดเจนนะคะว่าเด็กๆเนี่ยต้องใช้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
คนเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ และก็เป็นเด็กเพียงแค่คนเดียวที่เป็นเจ้าของนั่นเองถูกต้องค่ะ
คนเดียวที่เป็นเจ้า
ส่วนของใช้ส่วนรวมนะคะ ก็จะเป็นสิ่งของที่มีลักษณะชัดเจนเหมือนกันว่าเด็กๆเนี่ยต้องใช้ร่วมกับหลายๆคนนะคะ แล้วก็
ใช้ร่วมกัน
หลายๆคน ร่วมกันเป็นเจ้าของ
ต้องช่วยกันดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ช่วยกันดูแลด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ช่วยกันดูแล
คุณครูเอมและคุณครูปัดนะคะ ก็ได้เตรียมตัวอย่างสิ่งของเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
เยอะไหม อุ้ยเยอะเยอะเยอะครูเอ็มเยอะมากเลยโอ้ย
อ่า ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันเนาะแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้คุณครูทั้งสองก็ได้เตรียมเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะคุณครูปัด
พวกเรา
อะไรนะ
พวกเรามาดูสิ่ง
ของ
ของค่ะ
ค่ะงั้นก็ไปชมกันเล
ไ
ยเชิญค่ะ
เร็วเร็วเข้าสิเร็วเร็วเข้าสิมาดูนี่มาดูนี่มีอะไรให้เราดูมีอะไรให้เราดู อึมอึมอึม อึมอึมอึมของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนตัวแก้วแปรงช้อนแก้วแปรงช้อนรองเท้ากระเป๋าและที่นอนรองเท้ากระเป๋าและที่นอนอึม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 เร็วเร็วเข้าสิเร็วเร็วเข้าสิมาดูนี่มาดูนี่มีอะไรให้เราดูมีอะไรให้เราดู อึมอึมอึม อึมอึมอึมของใช้ส่วนรวมของใช้ส่วนรวม ถังขยะตู้เก็บที่นอนถังขยะตู้เก็บที่นอนพัดลมก๊อกน้ำล้างมือพัดลมก๊อกน้ำล้างมือ อึมอึมอึม อึมอึมอึม
เด็กๆ เรามาช่วยกันบอกสิคะว่าสิ่งของต่างๆ เหล่านี้ที่คุณครูนำมา มีชื่อว่าอะไรบ้าง โดยให้เด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ ที่นอน
ที่นอน
ตู้เก็บที่นอน
ตู้เก็บที่นอน
พัดลม
พัดลม
ช้อนส้อม
ช้อนส้อม
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
ก๊อกน้ำล้างมือ
ก๊อกน้ำล้างมือ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
กระเป๋า
กระเป๋า
ถังขยะ
ถังขยะ
รองเท้า
รองเท้า
ทีนี้เรามาแยกประเภทของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมกันค่ะ เด็กๆช่วยกันนับดูสิคะว่าของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้าง รวมได้กี่อย่าง เด็กช่วยกันนับดูสิคะว่าของใช้ส่วนรวมมีอะไรบ้าง รวมกันได้กี่อย่าง แล้วเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่า ของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมที่มีจำนวนมากกว่ากัน ถูกต้องค่ะ ของใช้ส่วนตัวมีจำนวนมากกว่า
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆจากกิจกรรมที่เด็กๆทำกันไปนะคะคุณครูปัดสังเกตแล้วว่าเด็กๆเก่งมากเลยเพราะเด็กๆสามารถที่จะแยกประเภทของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้ ในเมื่อเด็กๆเก่งแล้วนะคะเก่งที่จะแยกประเภทของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนรวมเสร็จแล้วได้แล้วถูกต้องครบถ้วนเลยนะคะเด็กๆก็ต้องรู้จักการ รักษาตัวเองรักษาความปลอดภัยนะคะป้องกันตัวเองไม่ให้เชื้อโควิดเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะคะ สิ่งที่เด็กๆทำได้และเด็กๆเรียนรู้กันหมดแล้วก็คือ ทำยังไงนะ
การ
ล้างมือ
ล้างมือค่ะ
ล้างมือสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
และเว้นระยะ
ห่างนั่นเองค่ะ
ห่างนะคะ แล้วมีอีกไหมคะครูเอมวิธีที่เราจะสามารถป้องกันได้ขอให้คุณครูเอมแนะนำอีกสักวิธีหนึ่งสิคะเอาแบบที่เด็กๆทำได้ด้วยนะ
อ่า ก็นี่เลยค่ะที่เราได้เรียนรู้วันนี้ไปแล้วนะคะก็คือการนะคะไม่ใช้ของใช้ร่วมกับผู้อื่นนั่นเองค่ะก็จะเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้เราเนี่ยได้รับสัมผัสแล้วก็ เป็นการหยุดการแพร่กระจายของเชื้อโรคด้วยนั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวก
ยอดเยี่ยมเล
คุณครูทั้งสองคนนะคะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ย ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย